เชิญเลยจ้าสุดหล่อของเรานะจุ๊บเถ้าแก่นี่ผิดไหมคะ จุ๊บเถ้าแก่ผิดไหมคะ ไม่ผิดค่ะขอจุ๊บเถ้าแก่หน่อยค่ะ หล่อมากนะคะหล่อมากและรวยมากนะคะหล่อมากและรวยมากโอ้โหลิปสติกติด
สวัสดีครับ
ขอเสียงให้เฮียต้าเฉลิมพลคนธรรมดาหน่อยค่ะ ยังไงต่อคะเฮียคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอเสียงให้เจ้ารำพึงคุณแม่สวยๆของพวกเราหน่อยค่ะ นะคะและณตอนนี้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 อ้าวไม่ใช่นะและตอนนี้ขอเชิญทีมบริหารนะตามลำดับดังนี้นะโอ้โหชีตของพิธีกรก็เปื่อยมากเลยนะคะขอเชิญทีมนะคะ SLM ฝ่ายผลิตชิ้นส่วนหมูและทีมขนส่งนะคะบริหารงานโดยพี่ชาพี่ปุงพี่โอและพี่เชี่ยวขึ้นบนเวทีค่ะ
เอ้
เอาเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า นะอันนี้พี่โอค่ะพี่โอใครไม่รู้จักพี่โอ นะคะใครรักพี่โอขอเสียงส่งเสียงให้พี่โอหน่อยจ้า คุณปุงอยู่ไหนคะคุณปุง อุ้ยคุณปุงอยู่ไหนคุณปุงเสื้อสีแดงขอเสียงให้คุณปุงหน่อยค่ะ
เอ้
เดี๋ยวนะขอเสียงให้คุณเชี่ยวเสื้อสูทสีแดงหน่อยค่ะ คุณนชาอยู่ไหนคะ ขอเสียงให้พี่ชาหน่อยจ้า โอ้โหนะคะนี่คือทีมบริหารของเรานะคะ SLM นะคะบริษัท เป็นฝ่ายผลิตชิ้นส่วนและทีมขนส่งนั่นเองนะคะและในลำดับถัดไปนะคะทีมบริหารของเราเตรียมตัวด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงให้กับฝ่ายคลังค่ะคุณปัทมา เชิญจ้า ใครอยากฝากอะไรนะคะห้องเย็นของเราบรรจุได้กี่ตันนะคะเฮีย
400ครับ
400 ตันนะคะเป็นกี่กิโลนะเฮีย
ตัวโรงงานบรรจุได้120
ตัวโรงงานที่นี่นะคะ สามารถเก็บสินค้าได้120 ตันเฮียจ๋า120 ตันเป็นกี่กิโลจ๊ะ
1 ตัน 1 ตันเท่ากับ1,000
100,000
กิโลครับ120 ตัน 120,000 กิโล
โอ้โห ขอเสียงให้กับความยิ่งใหญ่ของ SL พิทักษ์หน่อยค่ะ คุณปัทมาขึ้นมาหรือยังคะ คุณปัทมาขึ้นมาแล้วนะและในลำดับถัดไปนะคะขอเสียงนะคะอุ้ยพิธีกรตกร่องอ่ะ ขอเสียงนะคะขอเสียงให้กับ SL Infinity นำทีมบริหารโดยพี่โดและพี่พาค่ะ นะคะหมูหมักใครมีปัญหานะคะหมูกระทะนะคะใครขายดีนะคะหมูเด้งนะคะหมูแดดเดียวนะคะโอ้โหต่างๆนะคะที่เป็นสินค้าแปรรูปนะคะ เราบอกเลยนะคะนี่คือทีมผู้ผลิตขอเชิญสุภาพบุรุษนะคะ ทั้งหลายนะไปอัญเชิญสุภาพสตรีขึ้นมาเลยค่ะขอเชิญเลยนะคะโอ้โห พี่เชี่ยวนะคะ พี่เชี่ยวเขาเป็นสุภาพบุรุษมากนะคะ นอกจากหน้าตาเขาหล่อแล้วนะคะอัธยาศัยเขาก็หล่อด้วยนะคะ เดี๋ยวหมดหรือยังคะทีมบริหารของเราหมดหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ ขอเชิญนะคะขออัญเชิญสู่ยอดเสาเลยนะคะ SLP เตรียมตัวไว้นะบริหารงานโดยพี่แก๊ปและพี่เหยาค่ะ นะคะนี่คือทีมบริหารนะผู้จัดการต่างๆของเรานะพี่แก๊ปและพี่เหยานะคะจะดูแลการขายนะทั้งแฟรนไชส์มีดีหมูกระทะนะคะและช็อปหมูรำพึงของเราทั้ง9สาขา ซึ่งมีทั้งตลาดยิ่งเจริญนะคะสาขาที่1นะคะซึ่งเป็นสาขาต้นแบบของเรานะคะสาขาแรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะที่กำเนิดเกิดมาเป็นหมูรำพึงนั่นก็คือสาขาตลาดยิ่งเจริญนะคะต่อไปด้วยสาขาเพิ่มสินนะคะสาขาลำลูกกาคลอง6สาขาคลอง4ลาดสวายนะคะสาขาที่5นะคะราชมงคลคลอง6ธัญบุรีสาขาที่6นะคะสาขานวนครสาขาที่7สาขากีบหมูนะคะสาขาที่8สาขาพระอินทราชาและสาขาที่9ที่เราเพิ่งเปิดล่าสุดนะคะสาขาประชาชื่นนะคะ นะคะทีมบริหารของเราหมดหรือยังคะ ยังนะคะยังนะคะ ขอเสียง ให้กับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งของเรานะผู้ดูแลห้องเย็นมีดีนะคะที่ดูแลการขายแฟรนไชส์มีดีหมูกระทะและวัตถุดิบหมูกระทะครบวงจรบริหารงานโดยพี่เบน SLF เชิญค่ะ นะคะ ไหนคะพี่เบนเอาพี่เบนมาแล้วนะคะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดมาก
โอ้โห เฮ้ยเราว่านะคะ เราว่ามีการติดสินบนพนักงาน เราว่ามีการติดสินบนพนักงานแน่นอนนะคะไหนขอเสียง SLF เมื่อกี้หน่อยค่ะ เราจะหักเงินเดือนคุณในข้อหาติดสินบนพนักงาน โอเค ในลำดับถัดไปนะคะนอกจากนี้นะคะทีมบริห ของเรานะคะเราบอกเลยนะคะ นอกจากบริษัทในเครือนะคะ SLM SL Infinity นะคะ SLP SLF แล้วนะคะ เรายังมีบริษัทน้องใหม่เพิ่งเกิดใหม่เลยนะคะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะ เป็นบริษัทลูกนะคะ ก็คือบริษัทลูกสาวเจลำพึงนะคะ นำทีมบริหารโดยน้องลูกตาลนางสาวพลอยชมพูรัตนพิทักษ์ขอเชิญค่ะ ขอเชิญหน่อยค่ะนะคะ ขอเชิญคุณพลอยชมพู
เชิญครับเชิญครับคุณพลอยชมพูรัตนพิทักษ์นะครับ
คุณพลอยชมพูสุดสวย
เชิญบนเวทีนะครับ
นะคะ
อันนี้อายุน้อยร้อยล้านของจริง
คุณพลอยชมพูเชิญค่ะ คุณพลอยชมพู รัตนพิท
เชิญเชิญั
กษ์
ไม่ต้องเขินมาพร้อมกับ
เดี๋ยว
GM นะฮะ
อ่ะ
คุณ พี่นุ้ย
และขออัญเชิญเอาไม่ใช่ขอเรียนเชิญนะคะ
เชิญ เชิญเชิญ
ผู้บริท
มา
หารนะคะ
อ้า
บริษัท LT
วเชิญครับ
นะคะ LT Trading บริษัทน้องใหม่นะคะ บริษัทนี้นะคะจะขายสินค้าทุกอย่างของบริษัทแม่นะคะ ก็คือบริษัท SL พิทักษ์นะและบริษัทในเครือนะคะมีอะไรให้ขายบอกเลยขายหมดนะคะ บริหารงานโดยน้องนุ้ย LT
ที่
หรือ
อันนี้อายุน้อยร้อยล้านของจริงนะครับคุณพลอยชมพูนะฮะรัตนพิทักษ์นะครับ
อ่ะ ใช่แล้วนะหรือจะเรียกว่าน้องนุ้ยเสบียงซิ่งก็ได้นะคะ
เสบียงซิ่งวิ่งทั่วไทย
นะคะ โอ้โหเยอะเลยนะทีมบริหารของเรานะคะเราบอกเลยนะคะบริษัท SL พิทักษ์ของเรานะคะบริหารงานนะคะโดยคุณเชี่ยว
เฮ้ยลืมพี่ฉัน
คุณเชี่ยวคุณต้องอยู่ในความสงบคุณเชี่ยวไปอยู่ก่อน
Customer Manager
ยังไม่หม
CM ครับของพี่ฉันนะฮะสำหรับพี่ฉันนะฮะเป็นบุคคลที่ว่าอยู่เบื้องหลัง
ด ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ คุณเบนเอาเป็นว่าเชิญคุณเบนสู่ยอดเสาค่ะคุณเบนไปอยู่ในเวที
<laughs> โอ้ยเห็นไหมเนาะ
อ่ะ
ใครก็ว่าแล้ว
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะลูกยังไม่หมดเท่านี้นะคะ พนักงานทุกคนค่ะแขกผู้มีเกียรติค่ะบริษัทของเรานะคะส่วนนี้นะคะเราบอกเลยว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะ เป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะเป็นส่วนที่ดูแล ทุกๆท่านนะคะ ดูแลทุกๆส่วน ดูแลทุกๆฝ่ายเลยนะ เราขอ เรียนเชิญผู้อยู่เบื้องหลังนะคะที่ดูแลทั้งสินค้าลูกค้านะคะ บัญชีและบุคลากรนะคะ ขอเรียนเชิญพี่หน่อย พี่วี พี่ฉันและพี่น้อยสุดสวยค่ะ
พี่ฉันครับผม SL Group เรียนเชิญครับผมอันนี้คนอยู่เบื้องหลังของบริษัทเรานะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะสำหรับพี่ฉัน พี่บีพี่หน่อยนะฮะพี่ชันซีมนะฮะอันนี้ก็เป็น บัญชีแล้วก็เป็นฝ่ายบุคคลด้วยนะครับ
ISO นะคะนั่นก็คือ ISO 22000 นะ ขอเรียนเชิญพี่หนึ่งด้วยนะคะพี่หนึ่งจ๋าพี่หนึ่งอยู่ไหนคะ
พี่หนึ่ง เชิญครั บ
ขอเรียนเชิญพี่หนึ่งด้วย
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งอ้าวไปไหนล่ะ
พี่หนึ่งอยู่ไหนจ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหล พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งน่าจะไปห้องน้ำหรือเปล่าคะ
ว้ายตาย
อ่ะโอเค
สำหรับบริษัทเรานะครับที่ผ่าน ISO ผ่านอย.มาได้นะครับต้อง ให้เครดิตพี่หนึ่งนะครับที่เขาเดินเรื่องให้นู่นนี่นั่นจบ
โอเคจบแล้วนะคะที่พี่เบนอยากจะกล่าวพี่เบนกล่าวสั้นๆและจบเลยนะคะให้กับทีมบริหารของเราและ พ่อกับแม่ของเราด้วยนะคะก็คือเจลำพึงกับเพียตอนขอเสียงดังๆดังแบบสุดชีวิตเลย1 2 3
เย้
โอ้โหขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ของจริงนะครับสำหรับพี่หนึ่งนะฮะ
อันนี้นะคะเป็นทีมบริหารอีกท่านหนึ่งนะคะ
คนอยู่เบื้องหลังจริงๆ
เป็นทีมบริหารอีกท่านหนึ่งนะคะคุณหนึ่งนะคะวันนี้พวกเราจะไปสู่อย.ไม่ได้รู้หรือยังว่าหมูหมักทุกสูตรของเรานะคะชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนหมูของมีอย.รับประกันมีอย.รับรองนะคะหมูที่เราจำหน่ายนะทุกๆวันนะคะ เรามีการตรวจชิ้นเนื้อ
ISO 2002
นะเรามีการตรวจชิ้นเนื้อก่อนที่จะนำไปให้ทุกๆสาขาได้จำหน่ายเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนมั่นใจได้เลยทุกคนทุกสาขาจำหน่ายของดีมีคุณภาพนะคะ ของเรามีอย.ของเรามีการตรวจชิ้นเนื้อ ก่อนที่จะนำมาเชือดก่อนที่นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่ได้ทานสินค้าได้ทานหมูของเรานะ พนักงานทุกคนบอกกับลูกค้าได้เลย ว่าหมูของเราปลอดภัยปลอดโรคโอเคไหมคะ
โอเคไหม
โอเค อ่ะโอเคในลำดับถัดไปเป็นพิธีการที่สำคัญ ชู
บัตรคิดว่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ ชู บัตรเชิญของทุกคนขึ้นมาเพราะตอนนี้นาทีนี้นะคะบัตรเชิญของทุกคนมีความหมายสุดๆไปเลยนะอาจจะเป็นทอง1 บาทอาจจะเป็นทอง2 สลึง อาจจะเป็นเงิน 5,000 บาท ชูขึ้นมานะคะชูขึ้นมานะคะชูขึ้นมา
อ้าวใครไม่มีผมไม่รับประกันนะครับ
ใคร รักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ Happy New Year ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้มีความสุขทุกทุกครอบครัว ตลอดไป เฮงๆรวยๆด้วยความห่วงใยจากทีมงานหมูเบิ้มเซ็นเตอร์ ขอบคุณครับ เรามาดูกันนะครับว่าหมูเบิ้มเซ็นเตอร์มีอะไรบ้างครับ ชีสยืดนะครับปุกละ20 บาทนะครับ แล้วก็มีปูอัด ในราคาแบบนี้นี่มีน้ำจิ้มสูตรใหม่นะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด 60 บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะที่เราจะรังสรรค์ให้คุณลูกค้าได้ทานกันแบบสดๆ ทุกๆวันนะครับ กับทีมงานของเราหมูเบิ้มเซ็นเตอร์มาดูกันนะฮะ เรามีทั้งเนื้อนุ่มด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีหมูมากมายหลายรสชาติด้วยกันนะครับ นี่มีทั้งตับด้วยเช่นจี้นะครับ เช่นแกงหมึกกรอบผ้าขี้ริ้วปารุนดี้ ครบครัน เพื่อให้คุณลูกค้าได้สุขสันต์ในการอิ่มแบบเต็ม เต็มนะจ๊ะ สอบถามได้ครับผมกับทีมงานเราหมูเซ็นเตอร์ 0812597846บริการทุกๆวันจนถึง2 ทุ่ม ขอบคุณมากครับ กันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ในตู้แช่ของเรานะครับ มีเบคอนสามชั้น สามชั้นสไลด์ เบคอน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ